ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ กติกาการเล่นเกมทายภาพจะมีภาพดังกล่าวเปิดขึ้นมาบนจอ และมีช้อยสามข้อ ถ้าตอบถูกหมดทุกข้อจะได้รับของรางวัลนะครับ
แอลแข็งมาก
ฮะ หมีแคร์แบร์
ฮะ
หมีแคร์แบร์
แค่ไปนะ
อืม
เฮ้ยหนูของหนูด้วย
ได้เราดูคำตอบกัน ชึบชึบคำตอบดูคำตอบกัน
นี่ ถ้าจะไป
ถูกหรือไม่ถูกหรือไม่
นี่
รอรอรอ เราช่วยจะถูกหรือไม่
เย่
นี่ถูกถูก มีคำถามเยอะมากเลยวันนี้
เฮ้ยหนูกิน
ไม่ตัว
หนูเห็นว่าคุณยืนเข็น
มิสเตอร์บิน
ฮะ มิสเตอร์บีนะ
อืม
โอเค
เร็ว
นี่นี่ถูกหรือไม่จะถูกหรือไม่ถูกหรือไม่ ถูกไม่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 
มันจะ
นี่รอรอ
เออ
ถูก
เย้ ได้อีกหน่อยของกิน
อืม เอาเข้าไป
จริง
กาฟิล
ฮะ
กาฟิล
กาฟิล
อืม
โอเคกาฟิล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  อาชื่อ กาฟิลกาฟิลกาฟิล มีช้อย โอเคดู อ่าถูกนี่เออตอบถูกอันนี้
เย่
เย้
เอารางวัลกลับบ้าน ต่อไป นี่การ์ตูนเรื่องนี้
มินเนี่ยน
ฮะ
มินเนี่ยน
มินเนี่ยนมินเนี่ยน
นี่ เย้
มินเนี่ยนมินเนี่ยน บอลลูน
ไอ้กล้วยหอมจอมซนเนี่ยไม่ใช่
ถูก เออ
พี่โต้อยากได้การ์ตูนพี่บาร์บี้
กล้วยหอมจอมซน
ครับ
อยากได้
จอมซนปีหนึ่งถึงปีสองอ่ะ
อันนี้นี่ก็สองตัวเลยไม่ถูก
เย้
นี่เราคำถามสุดท้าย คำถามสุดท้าย
ฮะ
อ่านอ่านจบ
ก็
เกมนี้
พูดคุยแล้วก็แต่งตัว
ฮะ
พูดคุยกับแต่งตัวก็เลยได้แล้วกัน
ไม่ใช่แมว
โอเค
มันคือแมวเหรอ ไม่ใช่
เกมคำถามมีอยู่ว่าเกมนี้เล่นอย่างไรก็พูดคุยขออะไรต่อขอแต่งตัว
พูดคุยอ่ะ น่าจะพูดคุย
โอเคมาลุ้นกันถูกหรือไม่ นี่คือคำตอบแบบ
เย่
อ่าถูกได้เอาเสื้อกลับบ้านไป
มีอีกไหมอยากเล่นต่อ
ฮะ
มีอีกไหมอยากเล่นต่อ
มีอะไรนะ
มีอีกไหมอยากเล่นต่อ
อ๋อ
ไปดูที่ซอย
เดี๋ยวดูก่อนนะ
ไม่มีเจ้าไม่เลย
รอก่อน
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่มีแล้ว
ยินดีด้วยนะครับ Nong LL ได้ชุดเสื้อผ้ากลับไปนะครับ